วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Nagoya City Science Museum นะคะ เดี๋ยวพาเด็กมาชมหน่อยนะคะ เป็นลูกโลกอันใหญ่อันนี้นะคะ เอาเฮียไปยืนถ่ายรูปเร็ว
ไม่เอาอ่ะไม่อยาก
นี่มีที่จอดรถอยู่ตรงข้างๆนะ แต่
แพงหน่อย
อันนี้แพง แล้วก็จะมีที่จอดรถที่เป็นแบบหยอดเหรียญตรงนู้น แต่ว่าตรงนู้นเขาให้จอดได้แค่ครั้งละหนึ่งชั่วโมงดิหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อันที่ถูกอยู่ข้างหลัง
แต่ว่าราคาสามร้อยก็คือราคาไม่แพงถ้าจอดสั้นๆนะหนึ่งชั่วโมงสามร้อยเยน แต่ห้ามเกิดจอดเกินหนึ่งชั่วโมงนะ เราก็เลยไปจอดที่จอดรถด้านหลังตึกนี้นะคะ ตกชั่วโมงละ
สามร้อย
สามร้อยเยนค่ะ โอเคเนาะ
ยี่สิบนาทีร้อยเยน
ไปเดี๋ยวไปซื้อตั๋วเข้าข้างในกัน บ๊ายบาย
Museum Shop
ไหนป้ายทางเข้าทางนั้น
นี่นะคะ เดี๋ยวพวกเราเข้ามาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ อันนี้คือราคาค่าตั๋วเหรอ
อืม
ซื้อ ราคาค่าตั๋วจะแบ่งตามกิจกรรมแล้วก็ตัวผู้เข้าร่วมนะคะ ช่วงที่เอยไปนะคะ จะมีนิทรรศการพิเศษเรื่องนักล่าฟอสซิล แล้วก็จะมีห้อง planetarium แล้วก็ห้องนิทรรศการถาวรค่ะกลุ่มเอยเลือกเข้าเฉพาะห้องนิทรรศการถาวรนะคะ
เด็กฟรี
ตั๋วผู้ใหญ่นะคะ สี่ร้อยเยนนะคะ ของเด็กเข้าฟรีเลยนะคะ
ดูได้ชั้นสองถึงชั้นหก
ดูได้นะคะนี่ชั้นสอง ชั้นสองถึงชั้นหกนะคะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบไปดู อ่า แล้วไอ้อันนั้นไอ้กลมๆ planetarium อันนั้นน่ะ ที่เป็นสีฟ้าๆก็คือเอาไว้ ดูท้องฟ้าจำลองอะไรคล้ายๆประมาณนั้นน่ะ เออ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะคะ ก็ เราจะ skip อันนั้นไปเนาะ โอเค อ่ะ
Special Exhibition เราก็จะ skip ไป
อ๋อ Special Exhibition ก็ skip นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปละ น้องกดสีเหลือง แล้วกดลึกๆ กดแรงๆ เออ กดค้างไว้อือแล้วกดสีขาวค่ะ กดสีขาวเลยค่ะ โอ้ เก่งมาก โอ้ โอ้ เออ โอ้ ใส่เข้าไปแล้ว ดูลูกบอลขึ้นไปแล้ว ลูกบอลขึ้นไปแล้ว ลูกบอลไปแล้วค่ะน้อง ไหลลงมาแล้วค่ะนี่ ไหลมานี่แล้วค่ะน้อง ไหลมาแล้วค่ะ น้องไหลมานี่แล้วค่ะ ไหลไปแล้ว ว้าว ต๋อม มาแล้วไหลมาแล้ว ต๋อม ต๋อม ต๋อม
ให้เฮียช่วยหมุนไหมเอาเร็วเอาอีกเอาอีกน้องเร็วลูกบอลจะได้ขึ้นไปข้างบนเลยเอาอีกเร็ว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  เร็วเร็วระวังระวังมือระวังมือเร็วเร็วเร็วหมุนเร็วเร็วหมุนเร็วเร็วหมุนเร็วเร็ว เร็วน้องเร็ว เอาน้องหมุนเร็วค่ะ น้องหมุนต่อเร็วหมุนต่อ หมุนเร็วค่ะ หมุนอีกทางนึงน้อง เออหมุนทางนั้นน่ะ
นี้ ดูมุมนี้หนูก็หันมาทางนี้ ดูมุมนี้หนูก็หันมาทางนี้ป๊าป๊าเหมือนเป็นสามมิติ แต่จริงๆตรงหน้าหนูนี่คือเขาวาดแบบให้มันเป็นนูนลึกเข้าไปนะคะทุกคน เจ๋งอะอันเนี้ย ของเธอคือสีแดง อันนี้ก็จะเป็นการจำลองนะคะ ขับรถดับเพลิงนะคะ ก็คือเขาจะมีให้ขับนะ ขับไปตามทางต่างๆแบบนี้แหละ แล้วก็เหมือนแบบไปหยุดดับเพลิงนะคะ ก็คือบางจุดอะมันจะแบบมีคุณแม่คนญี่ปุ่นที่ยืนอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ คอยช่วยกดปุ่ม เพราะมันจะมีปุ่มข้างๆอะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าต้องเอาไว้ทำอะไรอะ คุณแม่ญี่ปุ่นคนนี้ก็คือแบบมีน้ำใจก็คือช่วยนะคะ ในการขับรถดับเพลิงของชาในครั้งนี้ค่ะ Life Science Building โอ้ ในส่วนนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนย่อยๆค่ะ ก็คือประวัติศาสตร์สิ่งแวดล้อมโลกนะคะ สอง ก็คือการสำรวจโลกในอดีตค่ะ สาม ก็คือรูปแบบการออกแบบโลกนะคะ แล้วก็สี่ก็คือมุม Discovery ค่ะ เออ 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 จุดนี้ก็จะเป็นการแสดงนะคะ ให้เห็นว่ากระแสน้ำสามารถเคลื่อนย้ายอนุภาคทรายและอื่นๆนะคะ ได้อย่างไรนะคะ จนเกิดเป็นระลอกคลื่นนะคะ อย่างตัวอย่างที่เวลาเราเห็นเวลาน้ำทะเลมันลงอย่างเงี้ย ที่พื้นทรายก็จะเป็นคลื่นๆใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมรวมหินนะคะ ที่เกิดขึ้นในยุคต่างๆนะคะ ซึ่งตัวผู้จัดแสดงนะคะ เขาก็อยากให้เราเนี่ยใช้มือเปล่าๆนะคะ ในการสัมผัสหินได้โดยตรงเลยค่ะ อาจจะมีตัวฟอสซิลด้วยนะคะ หินบางก้อนนะคะ เกิดมาก่อนยุคโลกปัจจุบันของเรามาเป็นร้อยเป็นพันปีเลยค่ะ เขาก็อยากให้เราได้สัมผัสถึงโลกยุคก่อนค่ะ ผ่านจินตนาการในการจับหินค่ะ
กระดึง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 อ้าวเออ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  เออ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 อ่ะอ่ะ
ห้องนี้นะคะ เป็นการจำลองการส่องไฟนะคะ เพื่อให้ทราบถึงการเกิดของสายรุ้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าส่องไม่ค่อยเป็นนะ เลยไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ Clothing Food and Housing นะคะ อันนี้เป็นชั้นสามนะคะทุกคน ไหนมาผ่าชักโครกดูซิชักโครกข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ นี่ฮะ ตรงนี้ปุ๊บ ดันลงไปฟึบ ลงมาข้างล่างนี้แล้วก็มีน้ำค้างไว้ นี่ ที่นอน ที่นอนแบบคนญี่ปุ่นนะคะ นี่
นอกจากบอกวิถีชีวิตการเป็นอยู่นะคะ ยังบอกด้วยว่าเนี่ยเราจะเจอแมลงอะไรได้นะในที่นอนของเขาอะเออ
ทำไมแม่ไม่เห็นยูเลยอ่ะ เฮีย เฮีย ป๊าป๊า เออ ฮัลโหล ฮัลโหล เหมือนเทเลทับบี้ไหม เทเลทับบี้โผล่ขึ้นมาจากรู โอ้โห นี่เหมือนบ้านเทเลทับบี้เลยนะเนี่ย อามุดไปเลยค่ะ น้องเดินไปได้เลยน้องอ่ะ อ่ะป๊าป๊าคานไปกับน้อง ไปเลย จับมือไปเออ แหม น้องจับมือป๊าป๊าไปเลยค่ะ อ้าว อ้าวโผล่ขึ้นมาบนนี้อีกแล้วเหรอ อ้าว ฮัลโหลน้อง บ๊ายบายเฮียแล้ว บ๊ายบาย ไหนเฮีย ตัวตุน ตัวตุนมาแอบกินผักผลไม้ที่เขาปลูกไว้ใช่ไหมเฮีย ใช่ป่ะ นี่ ใต้ดินมีตัวตุ่นนะคะทุกคน มาคอยแอบกินผักผลไม้ อันนี้กล้องป่ะที่ถ่ายอยู่ข้างใต้เนี่ย นี่นะคะ ในดินก็จะมีไส้เดือนนะคะทุกคน นี่ไงไส้เดือน เขาเอาไว้ย่อยอาหารนี่ไง เราทิ้งเศษอาหารเสร็จใช่ไหมไส้เดือนก็จะขึ้นมาย่อยย่อยย่อย นี่ แมงมุมปะเอ้ยด้วงด้วงเหรอด้วงแบบเฮียปะ ไปไหนอีกแล้วน้องคนสวย ไปแล้วไปแล้วแหมแล้วก็ Weather in our life นะคะ สภาพภูมิอากาศนะ ของพวกเรานะ ภาวะอากาศต่างๆเนาะ นี่ก็เป็นชุดแบบต่างๆนะคะ ในแต่ละสภาพอากาศ นี่ชุดแบบต่างๆ ในแต่ละสภาพอากาศเฮีย หนาว ใช่ไหม ร้อน ทะเลทราย อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า ร้อนชื้นว่าร้อนชื้น อ่า อ่านไม่ออกนะ แต่เดาเดา นี่ เขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ห้องต่อไปนะ Science and Technology Building
ในส่วนนี้นะคะจะมีการจัดแสดงในเรื่องของกลศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็จะมีห้องทดลองทอร์นาโดนะคะ รวมถึงมีห้องพักผ่อนแล้วก็ห้องเลี้ยงเด็กทารกด้วยทุกคนก็คือบอกละเอียดเลยนะว่าส่วนนี้มีอะไรบ้าง
Vacuum Cleaner โอ้โหนี่ข้างในเป็นอะไรบ้าง งงไปเลย
อันนี้ก็เป็นการปั๊มโลหะนะคะ ให้เป็นรูปร่างต่างๆนะคะ นี่มีการจัดแสดงให้ดูด้วย
ชั้นนี้มันจะเป็นแบบเน้นแนวให้ความรู้นะคะไอ้ห้องเนี้ยห้องเนี้ย มันจะไม่ค่อยเป็นแบบพวก มี activity อะไรให้เด็กทำเหมือนชั้นหนึ่งอะ
เป็นช่างอ่ะสไตล์แบบ
เออ สไตล์แบบว่าเครื่องกลเครื่องกลอะไรอย่างเงี้ย
เห็นต้องมีเด็กที่ชอบเครื่องกล
เออ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องทอร์นาโดแลบทุกคนเป็นการจำลองการเกิดทอร์นาโดนะคะ ซึ่งแบบอันนี้น่าสนใจมากๆ ตื่นตาตื่นใจแม้กระทั่งเอยเป็นผู้ใหญ่เอยยังรู้สึกว่าสนใจมากๆเลยทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังมาดูการเกิดทอร์นาโดนะคะทุกคน ฝั่งซ้ายก็คือการที่มันเริ่มเกิดนะคะ เกิดเป็นลมนะคะ หมุนขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นกรวยขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มีการทดลองนะทุกคน แบบจำลองเหมือนเอาแบบลูกโป่งอะใส่ไปแทนสิ่งของที่สมมติว่าในชีวิตจริงอะทอร์นาโดจะเคลื่อนผ่านนะสิ่งของต่างๆใช่ไหมคะ ทอร์นาโดก็จะกวาดเอาสิ่งของนะดูดขึ้นไปติดไว้ที่ด้านบนของพายุของตัวเองแบบนั้นนะคะ แต่ว่าในนี้เขาใช้ลูกโป่งเนาะจะได้ไม่อันตรายเวลาร่วงลงมานะคะ
เรียกว่าเครื่องทุ่นแรง อ่าใส่เข้าไปใต้รถแล้วก็หมุน หมุนล้อล้อรถก็จะเป็นไง ก็จะลอยขึ้น แล้วเราก็ถอดน็อตที่ล้อเอาเอาล้อออก อันนี้ลอยเกินแล้ว
อ่ะ อันนี้ก็คานยกนะจ๊ะ แต่ละตำแหน่งที่กดทำให้น้ำหนักที่รู้สึกไม่เท่ากันนะจ๊ะ อืม
อันนี้ติดกันอันนี้ไม่ ดูที่อันไหนจะ
ไม่เฮียต้องให้มันไหลเอง ถ้าเฮียผลักมันก็มีแรงผลักอะดิ
ในส่วนของอาคารนี้นะคะ จะมีการทดลองนะ ให้เด็กๆได้ทดลองหลายอย่างมากๆเลย เด็กๆก็สนุกมากๆกันเลยค่ะทุกคน เล่นกันหลายอย่างมากๆเลยค่ะ
อ่ะแล้วน้องหมุนอันนี้ค่ะหมุนอันนี้ หมุนหนึ่งครั้งหมุนหมุนขึ้นไปข้างบนเลยถูกต้องว้าว ได้โอ้ยระวังค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
แม่เหล็ก
อาคารถัดมานะคะจะเป็นอาคารวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ด้วยค่ะตรงนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยในร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะมีเส้นเลือดมีกล้ามเนื้อมีอะไรหลายๆอย่างนะทุกคนแต่ทำออกมาในรูปแบบที่มันดูแบบไม่น่ากลัวทุกคนเออ เนี่ย มันดูแบบว่าเห็นครบทุกอย่างแต่ว่าไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ
เป็นไงผิงไฟ ผิงมด
ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดแสดงนะคะเกี่ยวกับการเจริญเติบโตแล้วก็การพัฒนาของตัวอ่อนนะคะก็คือเด็กน้อยนะคะในครรภ์มารดานะคะตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะจนไปถึงแบบระยะจะคลอดเลยนะคะซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีแบบให้ดูเห็นเนี่ยทุกคนเป็นเด็กตัวจิ๋วๆว่าจะเห็นอะไรได้บ้างในแต่ละช่วงเวลานะคะ มันดูไม่น่ากลัวเลยอะทุกคนเออเขาไม่ได้ใช้ของจริงเนาะเขาทำแบบเหมือนเป็น เอออุปกรณ์เหมือนหล่อขึ้นมาแบบนี้นะคะสมจริงมากๆเลยทุกคนแล้วก็ดูแบบไม่น่ากลัวด้วยดีมากๆเลย
อันนี้เป็นเครื่องฟังเสียงได้แบบเหมือนไม่ได้ฟังอ่ะเหมือนได้จังหวะหัวใจของตัวเอง อ่ะฉันจับแล้วฉันจะได้ยินหัวใจแม่ไหม มันต้องจับของตัวเองแม่ว่ามันถึงจะแบบได้ยินชัด
โยกเลยค่ะน้องโยกโยกแขนเลยค่ะ เออโยกไปเลยโยกไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยๆโยกไปเลย โยกแขนไปเรื่อยๆค่ะน้อง น้องโยกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปอีกไปอีก โยกไปอีกค่ะ เย้
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการโชว์เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะทุกคนว่าแบบเขาจะแบ่งอาหารออกเป็นสามหมวดนะคะจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันเนาะอย่างตอนนี้เขาก็เหมือนอธิบายเกี่ยวกับสารอาหารเนาะว่าแบบพอมันถูกย่อยแล้วก็ถูกดูดซึมสารอาหารไปแล้วไตก็จะเป็นตัวคัดกรองเนาะว่ามีอะไรใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้นะคะถ้าอันไหนใช้ได้ก็ถูกดูดไปแต่ถ้าเกิดอันไหนใช้ไม่ได้แล้วก็จะถูกขับออกมาเป็นปัสสาวะอะไรแบบนี้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นการทานไขมันเข้าไปทุกคนก็เคี้ยวนะคะ ปุ๊บก็จะผ่านหลอดอาหารนะคะ เดินทางลงมาต่อไปที่กระเพาะอาหารนะคะ พอลงไปที่กระเพาะอาหารแล้วนะคะ ก็จะได้นะคะ ตัวมาช่วยย่อยนะคะ ที่เป็นสารจากตับอ่อนนะคะ มาช่วยย่อยไขมันเนาะ เสร็จแล้วพอย่อยปุ๊บก็ลงต่อไปที่ลำไส้เล็กค่ะ ที่ลำไส้เล็กนะคะ ก็จะมีการดูดซึมทุกคนผ่านกระแสเลือดนะ แล้วท่อน้ำเหลืองอะไรต่างๆอ่ะไม่แน่ใจเนาะ เสร็จปุ๊บ อ่ะก็จะมีการไหลไปยังส่วนต่างๆ ไปยังหัวใจ เสร็จปุ๊บจากหัวใจก็จะถูกแบบกระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย และส่วนกากที่เหลือก็จะถูกเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่นะคะ ก็จะออกไปเป็นอุจจาระนะคะ ส่วนไอ้ที่ได้รับไปในร่างกายเนาะ ไขมันก็จะไปให้แบบพลังงานความร้อนต่างๆนะสำหรับร่างกายนะคะ ในการใช้ชีวิตเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นการแบบอธิบายให้เด็กเข้าใจง่ายๆค่ะ ถัดมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบบเหมือนทำท่าให้เหมือนกับท่าของในจอนะทุกคน เออ ถ้าทำถูกก็จะได้คะแนนไปประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้แบบป๋าก็เล่นกับเฮียนะคะ แล้วเด็กลูกสาวนะ ก็กำลังเข้าไปป่วนนะคะ นี่นะคะ ก็สนุกสนุกดีค่ะ มีกิจกรรมหลากหลายค่ะ
จับเลยจับเลย น้องลากมาเร็วลากมันมาใส่ไว้ตรงนี้ ลากมาใส่ไว้ตรงนี้เล่นยังไงก็ไม่รู้เฮีย
ที่นี่นะคะ ห้องน้ำมีบริการทุกชั้นนะ แล้วก็มีห้องคนพิการนะ มี มีห้องแบบ ให้เด็กขวดนมนู่นนี่นั่นนะ เออ ก็คือมีครบทุกอย่างนะคะ ใครมาก็สะดวกดีนะ เข้ายังไงอะ เอ๊ะ เอ๋ Open อ่า นี่มาแล้ว เดี๋ยวเราเข้า เพราะเราเอารถเข็นมาด้วย อ่ะ ปิด อ่ะ ปิดก็สแกนฟึบ ร็อก เป็นการร็อก ถึง วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ที่เอยมาเราก็จะสามารถพบเด็กๆนะ เหมือนมาทัศนศึกษานะคะ ที่มิวเซียมค่อนข้างเยอะนะทุกคน แต่ว่าเด็กๆส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นล่างๆนะคะ ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่นะคะ ทุกคน ขึ้นมาชั้นบนๆจะเริ่มค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ เออ ก็ดีค่ะ ได้มาเห็นเด็กญี่ปุ่นเนาะ เขาใช้ชีวิตเนาะ แล้วเขาก็ มีมารยาทกันด้วยนะ เวลามาเล่นอะไรเงี้ย ก็จะมีการต่อคงต่อคิวอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่แย่งกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหกแล้วนะคะ จะเป็นโซนเหมือนแบบสไตล์อวกาศอวกาศเนาะ นี่ ชิ้นส่วนของ จรวดอะไรแบบนี้นะ นี่ เชิญมานี่เราค่ะ หุยมีเรือเดินสมุทร ใหญ่มาก <laughs> อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยเด็กเท่าไหร่นะคะ สี่ชั้นแรกอะกับเกี่ยวกับเด็กหน่อย พอมาชั้นนี้เริ่มน้องทำอะไรอะ
อะไรติดฟันอ่ะ
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็กำลังลงลิฟต์มาที่ด้านล่างค่ะ พวกน้องๆนักศึกษาก็จะเห็นกำลังเริ่มจัดแถวเนาะ แล้วก็บางโรงเรียนก็กำลังทยอยกลับแล้วค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมานั่งทานข้าวกันที่บริเวณด้านล่างนะคะ นี่เลยน้องๆใส่หมวกเด็กเล็กๆนะคะ ใส่หมวกเตรียมตัวกลับโรงเรียนกันแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงหน้าทางเข้า ของ museum นะคะ ก็จะมีข้าวนะ เนี่ยเป็นพวกข้าว มีข้าวพวกเหมือนคล้ายๆข้าวสตูเนื้อ มีซุป ซุปถั่วแดงเหรอ เออ แล้วก็เป็นราเมงเทมปุระอะไรอย่างงี้นะคะ มีน้ำแข็งใส โอ้ มีน้ำต่างๆเนาะ แต่ว่าที่เราเข้ามาคือเราอยากกินไอตัวนี้
ไอศกรีมครีเมียนะคะ ก็เป็นไอศกรีมนะคะที่ใครมาญี่ปุ่นทุกคนจะต้องลองทานทุกคนมันดีมันเด็ดดวงมันแบบที่สุดอะทุกคนทุกทริปเอยจะต้องครีเมียค่ะ
นี่นะคะที่สั่งมาเป็นอูด้งกุ้งเทมปุระแล้วก็เป็นโบโลเนสนะจ๊ะ ของป๊าป๊าเป็นอูด้งกับแกงกะหรี่จ้า
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกที่เป็นจุด signature ของ museum นี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นลูกโลกอันใหญ่ๆสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็นจุดที่คนก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ ทางด้านขวาก็จะเห็นเป็นคาเฟ่กับ restaurant นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นด้านทางเข้าค่ะ
เมื่อกี้ที่เราทานข้าวก็คือนี่แหละนะคะ Cafe and Restaurant นะ อุด้งที่เป็นเทมปุระอร่อย น้ำซุปดีมาก ส่วนตัวชอบนะคะ แล้วก็มีไอศกรีมครีเมียด้วยนะ เออ จริงๆเขามีหลายอย่างนะ ทงคัตสึอะไรก็มีโซดาป๊อปมีหลายอย่างมาก ลองเข้าไปดูนะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึก museum shop ออกแนวความรู้หน่อยๆเนาะ ไม่ค่อยของเล่นมากเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ
ก่อนกลับนะคะ เดินผ่านร้านโดรายากิค่ะ ก็เลยแวะเข้าไปซื้อดูนะคะ เอยซื้อมาเป็นไส้ถั่วแดงแล้วก็มีผสมเนยด้วยค่ะ ซึ่งร้านนี้มีไส้แบบหลากหลายมากๆเลยทุกคน ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับ museum เลยค่ะ รสชาตินี้คือถูกใจมากอะทุกคน ตัวแป้งคือมีความนุ่มแบบอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนยข้างในจะมีความละลายหน่อยๆ แล้วก็ถั่วแดงหวานกำลังดีนะคะ ถ้าเกิดใครมานาโกย่าก็อย่าลืมมาลองทานกันนะคะ เหมือนกับถั่วแดงจะเป็นของดังนาโกย่าด้วยนะคะ
จอดรถไปประมาณสี่ชั่วโมงกว่า โดนไป หนึ่งพันเท่าไหร่นะเพอ หนึ่งพันสี่ร้อยเยน โอเค
เดี๋ยวจะเอารถเด็กขึ้นและเด็กหลับด้วยค่ะ ค่ะก็จบไปอีกหนึ่ง อี พี นะคะสำหรับพาครอบครัวเที่ยวเมืองนาโกย่านะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ เอยจะพาทุกคนค่ะไปดูจุดกำเนิดนะคะ ของบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเขานะคะ เกิดมาจากธุรกิจสิ่งทอค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเติบโตนะคะ จนมากลายเป็นธุรกิจนะคะ ยานยนต์ไปได้นะคะ จะเป็นบริษัทอะไรนั้นฝากทุกคนกดติดตามไว้ในคลิปหน้าด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบรถยนต์นะคะ และประวัติความเป็นมาของเขานะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ แล้วก็ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บาย